จะแจ้งความแล้วใช่ไหม
คืออันเนี้ยมันเป็นในเรื่องของกระบวนการทางกฎหมายอะค่ะพอวันหนึ่งที่เราได้มีทนายตอนนี้ด้าก็ได้ปรึกษาทนายเมื่อวานเนี้ยก็ได้ประชุมกับทนายเรียบร้อยทนายเขาก็แนะนำว่ายังไงเนี่ยมันเป็นเรื่องของกระบวนการทางกฎหมายปกติซึ่งอันเนี้ยด้าก็ได้คุยกับทางนานาแล้วนะคะก็แจ้งให้นานาทราบซึ่งหลังจากเนี้ยเราก็จะมีการทำสัญญากันว่านานาเป็นหนี้ด้าเท่าไหร่แล้วก็มีกรอบชำระหนี้อะยังไงบ้างอันเนี้ยอยู่ในรายละเอียดที่เดี๋ยวกำลังร่างสัญญากันอยู่ค่ะ
ตอนที่แจ้งนานาเขาว่าไงบ้างคะ
แล้วจริง
เขาโอเค เขาก็บอกว่าโอเค เขาก็ยอมรับใน part ของด้าเนี่ยมันเป็นเรื่องของการซื้อหุ้นบริษัทของเขาอะไรแบบนี้ค่ะ ก็อย่างเราเองเราก็เพิ่งรู้ว่าไอ้หุ้นบริษัทเนี้ย ที่เราลงเงินไปเนี่ยมันไม่ได้ไปอยู่ในบริษัท มันเป็นเอาไปใช้ในเรื่องส่วนตัวของเขาธงของด้าต้องบอกว่าสำหรับด้าตัวด้าคนเดียวนะคะ ด้าไม่ต้องการเอาผิดอะไรนานา แต่แค่ให้เขาชำระหนี้เห็นว่าดาด้ากินหญ้า
รู้สึกไงกับคำนี้
ก็ยอมรับที่ผ่านมาก็กินหญ้าจริงอะไรอย่างเงี้ย
หลังจากนี้
แต่ว่า หลังจากเนี้ยต่อไปเนี้ยคือสิ่งที่เขาพูดน่ะก็ต้องแบบย้อนถามคนอื่นก่อนว่ามันจริงไหม
สืบแล้วสืบ
ก็ต้องสืบหน่อย
จะมีดอกที่สามไหมฮะ
ไม่มีแล้ว <laughs> พอแล้วสองดอกพอแล้ว ความเป็นเพื่อนน่ะ มันยังไงมันก็ยังเป็นเพื่อนแหละ แต่ถามว่าหลังจากเนี้ยจะสนิทกันเหมือนเดิมไหมก็มันยากแล้วแหละ มันก็ยังตอบไม่ได้เต็มปากว่ายังไง แต่ว่ามันก็ยาก